สบายดี มื้อนี้จะมาแนะนำเนาะหลังเฮ็ดแล้ว แต่มื้อวานนี้ตอนกลางคืนมานั่นลิปหน้า จะมาอ่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้ มีตีนกาแฮวเคยฉีดโบท็อกมากับบ่ซอยอย่างได้ ปกติมีแต่ผูกผม แล้วก็มันซอยตึงได้ซอตอนผูกผมสองข้าง เวลาปล่อยผมลงก็เหี่ยวบ่มีแผลหยังเลย อยู่ข้างในดีเปะ แต่งหน้าได้ไปใส่ก็ได้เลาะเที่ยวบดมือมามื้อนี้ แล้วก็หลังจากเฮ็ดเมื่อคืนนี่ก็ไปพักโรงแรม แล้วมื้อนี้ก็มาสระผมอนามัยเฮ็ดผมบ่มีเหี่ยวบ่มีหยังเลย ตึงเปะแบบคนปกติธรรมดาไปใส่ก็ได้เฮ็ดหยังไปลิ้นหยังก็ได้เบิดมื้อเลยบ่มีหยังเลยบ่เจ็บบ่ปวดเลยเฮ็ดหมอเฮ็ดดีหลายเฮ็ดมาก็บ่เจ็บบ่รู้สึกหยังเลย ธรรมดาธรรมดาเพราะว่ายาหมอก็ดีเฮ็ดมาแล้วใส่แบบพอดีเลย แต่เคยเฮ็ดศัลยกรรมมาคือว่าอยู่นี่ดีที่สุดแล้วก็บ่เจ็บบ่ปวดบ่หยังไปใส่ได้ เป็นอ่าที่ว่าอัศจรรย์ที่ว่าบ่เคยเห็นว่าเฮ็ดมาแล้วสิได้เจ็บบ่บ่ย้านบ่หยังอยู่ซื่อๆเลย ปกติบ่ตื่นเต้นบ่หยังธรรมดาธรรมดาเฮ็ดบ่อนอื่นมา หัวใจก็เต้นแฮงตืดๆย้าน อันนี้เฮ็ดหยังบ่เจ็บบ่หยังเลยบ่ปวดปกติปกติไปใส่ก็ได้เลย หลังจากเฮ็ดผ่าตัดมาแล้วเนาะเพิ่นจะมียาให้สำหรับสมานผิวดีสายตาบำรุงผิวบำรุงตาแสงตาอย่างได้หมดทุกอย่างสมานแผลอ่าเป็นยี่ห้อริวเวตันเป็นสำหรับอ่าแผลเนาะรักษาแผล แผลที่เป็นบำรุงสายตาผิวได้นำให้ผิวว่ายุบไวบ่ให้มีรอยแผลเลย ให้สมานผิว
สำหรับคนที่สนใจศัลยกรรมบนใบหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญเลยนะครับ กด Subscribe ช่องธีรพรคลินิกด้วยนะครับ